เราพิมพ์นะคะ
ไม่ต้องแนะแล้ว
<laughs>
วันนี้เรามาเล่น MM2 แต่ไม่รู้ใช่ของจริงหรือเปล่า
ไม่ได้เล่นนาน
อืม ทำไมมันทีม ตาม
ฮะ
ตามมา เข้าห้องลับกัน
วันนี้เราจะไปห้องลับกันนะคะ
ตอนนี้รอมานานละ โอ้ย คนติด
เออให้เขาออกก่อนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ออกไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะ
แกนี่ ไม่ออกเลย
โอ้ย
มัน AFK อะ
โอ้ยเปลี่ยนเซิร์ฟกันไหม
ได้ยี
โอเค พิมพ์ มันออกไปแล้ว
โอเค ดีนะยังไม่ออกอะ
ใจมาใหม่ ใจมาใหม่ใจมาใหม่
แต่เรายังอยู่เซิร์ฟเดิมอยู่
ไปใช่เอ้ยบีม ใครอะ ทำไมมันไม่เลิกสักที อืม เปลี่ยนเซิร์ฟกันไหมเพราะว่ามันไม่มีแล้วอะ
อะเขา ไม่เป็นไร ฉันกำลังไปกินข้าวแม่ไปกินข้าวกัน
เฮ้ย พิมพ์ งั้นไม่ต้องเล่น M2 ละเล่น map อะไรดีนะ Brookhaven กัน
ไม่เอาอะ
เอาเถอะ ยังไม่เคยลงคลิป Brookhaven ใน map นี้เลยนะ
ไม่ ไม่อยากเล่น ฉันไม่ชอบแต่งตัว นี่ฉันหาแมปให้
เอิ่ม จอย Brookhaven มาแล้ว
ไม่ เธอ ฉันขอเล่นแบบนี้ก่อนนะ
โอ เค
จอยมาได้ 8 ลบ 7ได้ 1
ไปบ้านหลังที่24กัน
ปิปิกีว
ปิปิกีวี
ี วันวาเลนไทน์ปีนี้
อืม อืม อันไหนดีนะ
มินจำหมีได้ไหมฉันจะเอาไปขัดวันนี้แหละ
อ๋อจำได้จำได้ นี่เรามานี่กันนะคะ
You have boyfriend
No
ไหม
No
พี่ว่า have boyfriend ไหม
No
แล้วพี่ว่า have girlfriend ไหม
Girlfriend หมายถึง
ผู้หญิงอะมีแฟนเป็นผู้หญิงไหม
ไม่ใช่เกย์นะจ๊ะ
<laughs> ไม่อันนั้นผู้ชาย
ผู้หญิงก็สามารถเป็นได้
เป็นเกย์เนาะ
อืม วันนี้เรามาแต่งตัว ใช่
You have boyfriend bro?
โน ถ้าอยากให้แต่งตัวเป็นตัวอะไร เม้นมาได้เลยนะจ๊ะ
Minnie เป็นเลสเบี้ยนไหม
ไม่เป็นแล้ว
<laughs> อย่าพูดดัง
ทำไม
ถ่ายคลิปอยู่
ไม่เป็นไรหรอก
เออ ช่างเหอะไม่ได้ลงด้วยซ้ำมั้ง
จอยจอยมา ได้ยัง
ยังไม่ได้ อยากเล่นใจยังไม่ได้
เอ๊ะ
You have boyfriend bro เพชรจ้า
เจจ้า
เกล
ไม่รู้สิ วันนี้
เพชรจ้าคือ boyfriend you เหรอ
ฮึ
แล้วใครคือ boyfriend you ไม่มีจบ
บะมี่วันนี้เรามา
Excel เขาไม่แอบชอบใครแล้ว
ไม่ชอบใครแล้ว วันนี้เรา
เพราะ
มาแต่งตัวน่ารัก
เพราะเขาก็ไม่ชอบต้นข้าวแล้ว
น่ารักน่ารักกันแต่งตัวน่ารักน่ารักกัน
โอ๊ย บ้านใครเนี่ย
หนัง
กดกิ่งก่อน
เข้ามาอยู่ฉาย
หาให้เจอ
มาเนี่ยอยู่เนี่ยหัวโผล่อยู่เนี่ยเข้าบ้าน
ไม่เจอผิดผิด หาไม่เจอหรอก
พิม มาแต่งตัวน่ารักน่ารักกัน
หาให้เจอ
โอ้ไม่เล่น แต่งตัวน่ารักน่ารักกัน
ราเรไฮปีนี้มิ้นเรามาจัดที่ประกวดมิสแกรนด์กัน
ไม่เอาคิ้วเขียนอยู่นะอ๋อซีอยู่
อยากเล่นมิสแกรนด์
นะใช่ไม่เอา
ใหญ่ๆ
แต่งตัวแบบน่ารักน่ารักกัน
so cute เบลเบลเนาะ
เอาแบบเป็นตัวใหญ่นะไม่ใช่ตัวเล็ก
จ้าให้ฉันเอาชุด
อ้าว พิมพ์มันดูหัวฉันสิผมอะเอ้ยเอ้ย
เออ ให้ฉันเอาชุดคาเมนไหม
โอ้ถ้าอยากใส่ก็ใส่ไป
ไม่ใส่หรอก
ทำไมผมมัน
ถามเฉย
ทำไมผมฉันมันชอบขึ้นไปข้างบนนะ
ๆบัก
อันนี้ใส่ได้น่าจะบั๊กจริงๆแหละ
เออไปจะไม่ขึ้น
อืมอันนี้ก็น่ารักนะ แต่คิดว่า เอ้ยมีลูกปุด้วย
อยากใส่ชุด อยากเห็น Minnie ใส่ชุดบาบิกินี่
หืมใส่ไม่ได้ ไม่มี
เราเคยใส่นะ
จริงเหรอ
จริง มันเป็นแบบโชว์พุงเลย
อืมฉันเป็นคนที่เรื่องมาก
เธอมีใครมาอยู่บ้านเธอ อุ้ยตำรวจเธอ ตำรวจมาเรายิงปืนใส่ตำรวจกัน
มาเพื่อยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แบนจ้าแบน
เออ
<laughs>
ก็จะไป
อืม
อย่างทำหุ่นอะ
หน้าตา
Minnie เธอเอาพุงแบบฉันได้ไหม
No
ไก่ย้าย
no เธอก็
ไก่ย้าย
พุงแบบฉันสิเอาพุงแบบฉันดิ
หาไงอะ
ก็ออกไปซื้อ Robux ตัวมา น่ารักเต็มไปหมดเลย ถ้าใครอยากให้
Minnie
ถ้าใคร
Minnie แบตเราเหลือ10%
อู้
ให้เราชาร์จไหม
ชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยแล้วกัน
เดี๋ยวจะแป๊บนึงเราขี้เกียจเดินไป Minnie ให้เราใส่ผมวันนี้ไหมไปไหม
เร็วๆอ้าว
ไม่ใช่อันนี้พี่ดัน
เอ้ย
แต่แล้วมันมีผมวันนี้ด้วยเธอ
ไหนไหนเออฮะ ใครอะ
ไม่รู้ คนตะเก๋
ถ้าใครอยากให้แต่งตัวแบบไหน
เธอ
อะไร
อันนี้มันน่าจะแบวสุดแล้ว
โอ้โห
ฉันเลย
แต่งตัวเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็น A B C
B
D
E
E
F
F กัน Minnie
กัน หืม
ดูเราดิ
เอ้ย
อยากได้ผมเรซโบอ๋ออันนี้แหละเรนโบว์ละ
ไหนแป๊บนึง
นี่ เห็นยัง
แป๊บนึงขอเลือกกางเกงก่อน
คนตาบอด
เอ๊ะ
อันนี้ผิดผิดอันผิดผิดอัน อันนี้
ก็น่ารักอยู่นะ
เหมือนพี่คิโน่
ฮะใคร
คน
คนบ้า
คนดี
คนเบ๋อ
เขาชอบเล่น
ไม่ชอบเล่น
ในไหน
ไหนนายเหรอ
เขาไม่ชอบเล่น99ผิดชอบ
แล้วชอบเล่นอะไรนายนาย
เขาชอบเล่นไนนายบ้าง
นายบอกไม่ชอบ
แบบเล่นทุกวันเลยอะจนไลฟ์สดอะ
ไม่ เดี๋ยวไม่ชอบเล่นนายนาย ชอบเล่นไม่ชอบเล่นเก้าเก้าคืนแต่ชอบเล่นไนนาย
ใช่
ฮะ
In the house
อ๋อ in the house
<laughs> มินดูนี่
middle ไหน หืมดูน่ารักอยู่นะ
แบบแป๊บนึงนะ เพราะว่า เธอใช้แบบไม่ได้แล้วอะโทษทีนะ
ทำไมอะ
เราจะไปกินข้าวแล้ว
ถ่ายคลิปให้เสร็จก่อน สัก10 นาทีได้
เราสวยไหม
มองไม่เห็นเลยเพราะแต่งตัวอยู่
เอ อ ทำไมมินนี่แต่งตัวไม่เห็นแบ๊วเลย
ก็น่ารักอยู่นะ
มันทุไม่เล่นนะ
No
เป็นไร
อยู่นิ่งๆถ้าใครคิดว่าใครน่ารักกว่า มินนี่หรือว่าพีม
ฉัน
เม้นมาเลยและ
ฉัน ฉัน
ถ้าอยากให้ใคร ถ้าอยากให้ใครแต่งตัวแบบไหนก็เม้นมาเลย
คอมเมนต์มาค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปแล้วเหรอ
ไปเร็วบ๊ายบาย
ยังแต่งตัวไม่เสร็จเลย
โอ้ยเร็วๆสิ งั้นตัดไปตอนที่เพื่อนแต่งตัวให้เสร็จเลยแล้วกัน
อย่า
ขี้เกียจรอละ โอเคพิมพ์แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยมาดูกันนี่น่ารักไหม ส่วนเรา นี่มาดูกันเลย นี่ ถ้าคิดว่าใครน่ารักเม้นมาเลย มินนี่หรือว่าพี่โมเมนต์มาเลยนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย
อ้าย เย้